สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ราชันชุดขาวแล้วก็แฟนๆ เอลเช่เฉพาะกิจทุกท่านด้วยนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆ กลุ่มหลังนี่อย่ายิ้มนะครับ อย่ายิ้มนะฮะกั้นไว้ครับกั้นไว้จ่าฝูงยังไม่เปลี่ยนนะเฮ้ย จะยิ้มอะไรเนี่ยก็ เกรงใจจ่าฝูงที่แท้จริงเขาบ้างนะแม่นี่เสียงผมหายไปจากการเฉลิมฉลองหรือเปล่าเนี่ย <coughs> นะครับก็จบเกมกันไปนะครับสำหรับ ลาลิก้าเมื่อคืนนะเอลเช่เปิดบ้านต้อนรับเรอัลมาดริดนะครับก็เสมอกันไป2-2นะครับ ทำให้ตอนนี้ แต้มห่างระหว่างอันดับ1กับอันดับ2ของลีกเนี่ยก็เหลือแค่แต้มเดียวแล้วนะครับก็ยังต้องต่อสู้กันต่อไปแล้วครับแต่ก็ทำให้การแข่งขันในลาลิก้าก็ถือว่าสนุกขึ้นมากเลย นะครับ ก็ แสดงความยินดีกับแฟนๆเอลเช่ด้วย นะครับแล้วก็สำหรับแฟนๆมาดริดนะผมคิดว่าหลายคนก็เอาละมีสิ่งให้วิพากษ์วิจารณ์ทีมกันแต่ก็ นักเตะหลายคนเราก็เห็นว่าเขาก็สู้กันเต็มที่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าก็ มันก็น่าเสียดายอยู่แต่ก็ไม่ได้น่าเสียใจหรอกเพราะว่าอย่างน้อยผมคิดว่ามาดริดก็สู้เต็มที่ นะครับ เช่นเคยวันนี้เราเก็บบทสัมภาษณ์ของโอ้นี่เสียงหายจริงๆนะเนี่ย <laughs> เก็บบทสัมภาษณ์ของซาบี อลอนโซ่มาฝากกัน นะครับ มาดูกันว่าน้าชายวันนี้แกพูดเกี่ยวกับเกมนี้ไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับขอคนละไลค์ขอคนละซับนะครับอย่างน้อยก็กดให้เอลเช่หน่อยก็ยังดี <laughs> นะครับผมโอเคเรามาดูคำถามแรกกันเลยนะครับ เรอัลมาดริดไม่ชนะใครมา3นัดติดต่อกันแล้วคุณจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ยังไงครับชาบี อลอนโซ่ ก่อนอื่นนะผมรู้สึกว่ามาดริดเวลาพลาดเนี่ย แบบไม่ได้ต้องแพ้ขอแค่เสมอเนี่ย ผู้สื่อข่าวเนี่ยค่อนข้างที่จะ เล่นแรงกับชาบี อลอนโซ่อยู่พอสมควรเลยนะผมเปรียบเทียบกันระหว่างคำถามที่แฮนซี่ฟิกมักจะเจอกับคำถามที่อลองโซ่มักจะเจอเนี่ย ผมกล้าพูดว่าคำถามที่อลองโซ่เจอเนี่ยมักจะเป็นคำถามที่โหดกว่าเสมอเลย นะครับแล้วก็วันไหนมีจุดไหนให้เสี้ยมเนี่ยอลองโซ่มักจะถูกเสี้ยมเยอะกว่า ทางแฮนซี่ฟิกอยู่พอสมควรนะอันนี้คือความรู้สึกผมหลังจากที่ตามดูบทสัมภาษณ์มาตลอดในฤดูกาลนี้นะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า บางครั้งก็น่าเห็นใจอลองโซ่อยู่เหมือนกันนะครับแบบว่าทีม แบบมันผลการแข่งขันมันไม่ได้น่าพอใจแล้วก็ต้องมานั่งตอบคำถามแบบนี้นะครับก็ เป็นความรับผิดชอบที่หนักอึ้งอยู่พอสมควรในฐานะผู้จัดการทีมของมาดริดนะครับ โอเค ไม่ชนะติดต่อกัน3นัดอลองโซ่จะอธิบายยังไงชาบี้บอกว่า ฟุตบอลมันก็แบบนี้แหละครับมีช่วงที่ผลงานดีแล้วก็มีช่วงที่ผลงานไม่เป็นอย่างที่เราหวัง แต่เราก็ต้องมุ่งหน้ากันต่อไปเราไม่ได้พอใจกับเรื่องนี้หรอกนะเพราะว่าพวกเราอยากจะชนะทุกเกมนั่นแหละ แต่เราก็ยังมีเกมในมืออีกเยอะให้แก้ตัวจนกว่าจะถึงปีใหม่และเราก็ต้องมองไปที่เกมต่อไปแล้วก็วิเคราะห์และก็เรียนรู้บทเรียนจากเกมวันนี้ นะครับ คำถามต่อไป จะพูดว่าฟุตบอลมันก็แบบนี้แหละมันก็ฟังดูง่ายดีนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันนับเป็นเวลา28วันแล้วหลังจากที่มาดริดเอาชนะบาร์ซ่าได้จากวันนั้นเนี่ยฟอร์มของมาดริดก็ drop ลงมาเรื่อยๆเลย เนี่ยเหมือนที่ผมบอกไหมแบบคำถามมันแรงอ่ะ มันแบบอลองโซ่บอกว่าฟุตบอลก็อย่างนี้แหละครับแล้วต่อมาเขาก็สวนกลับเลย ถ้าแปลแบบเป็นไทยแบบง่ายๆที่สุดนะครับก็แบบว่า ก็พูดแบบนี้มันก็ง่ายไปไหมอ่ะอลองโซ่อะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าโอ้โห แม่งก็จี้แรงอยู่เหมือนกันนะ แล้วเอาจริงๆจะพูดว่า3นัดที่ผ่านมา ก็พอแล้วนะแต่จะพูดว่าเอ้ยมันนับเป็นเวลา28วันแล้วหลังจากที่ชนะบาร์ซ่ามาแล้วหลังจากนั้นฟอร์มก็ drop ลงเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องพูดแบบนี้ว่ะ นะครับอ่ะมาดูกันว่าชาบี้ตอบว่าไงชาบี้บอกว่า พวกเราไม่ได้ drop ลงนะครับเรายังแข่งขันต่อสู้ได้เหมือนเดิมในทุกเกมเรารู้ดีว่าแต่ละเกมเนี่ยบริบทมันต่างกันออกไปแน่นอนว่าคุณภาพของเราและผลการแข่งขันเนี่ยมันดีกว่านี้ได้เรารับรู้เรื่องนี้ดีและเราก็วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองเหมือนกัน แต่ทิศทางของพวกเรามันชัดเจนสภาพจิตใจของทีมยังสมบูรณ์แบบเหมือนเดิม ในช่วงเวลาที่ไม่เป็นใจแบบนี้เราก็ต้องเผชิญกับมันฝ่าฟันไปให้ได้พวกเราคือเรอัลมาดริดพวกเราจะพัฒนากันต่อไป นะครับก็ต้องชมชาบี้อลองโซ่นะครับแบบโดนถามว่า เนี่ยโดนบอกว่า พูดว่าฟุตบอลก็แบบนี้แหละง่ายเกินไปไหมผ่านมา28วันแล้วแต่คำตอบของอลองโซ่ก็ยังสุขุมเหมือนเดิมนะครับ คำถามต่อไปครับ คุณคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้จัดการทีมกับนักเตะยังปกติดีอยู่ไหมครับ เนี่ยเหมือนกันคำถามนี้สำหรับผมผมคิดว่ามันก็เกินไปว่ะมันไม่จำเป็นอ่ะทำไมอ่ะแบบว่าเสมอมา2นัดแพ้ไปนัดนึงแล้วจะทำให้ความสัมพันธ์กับ นักเตะกับตัวชาบี้แม่งเสียเลยเหรอผมคิดว่ามันเวอร์ไปอ่ะ นะนักข่าวเนาะบางทีก็อลองโซ่บอกว่าผมคิดว่าความสัมพันธ์ของพวกเราดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเรามีเวลาด้วยกันมากขึ้นได้ทำกิจกรรมด้วยกันมากขึ้นเรารู้จักกันและกันมากขึ้นพวกเราตอนนี้ลงเรือลำเดียวกันแล้วเรากำลังเดินทางไปในทิศทางเดียวกันเราฉลองชัยชนะด้วยกันฝ่าฟันวันแย่ๆเช่นวันแบบนี้ด้วยกันแน่นอนว่า เราไม่มีความสุขเวลาที่เราไม่ชนะแต่ความสัมพันธ์ของพวกเรายังดีมากเหมือนเดิมการทำงานในแต่ละวันเป็นไปได้ด้วยดีแต่ตอนนี้ หน้าที่ของเราคือเราต้องเปลี่ยนโมเมนตัมให้ได้ และเรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนโมเมนตัมของพวกเราได้ในเกมกับโอลิมเปียกอส ก็คือเกมกลางสัปดาห์ในยูฟ่าที่มาดริดจะเตะในวันพฤหัสนะครับ คำถามต่อไป อยากถามเกี่ยวกับฟรานกาเซียหน่อยครับคุณคาดหวังอะไรจากการที่เอาเขาไปเล่นในตำแหน่งที่ไม่ใช่ธรรมชาติของเขาครับ เห็นไหมคำถามที่อลองโซ่ได้ แบบพุ่งตรงต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งฟรานกาเซีย มาเล่นเป็นกองกลางตัวซ้ายใช่ไหมครับอลองโซ่บอกว่าฟรานกาเซียเขาเล่นตำแหน่งนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับจะบอกว่าไม่ใช่ธรรมชาติของเขาก็ดูจะไม่ถูกนัก วันนี้เนี่ยเราต้องการที่จะให้มีการเล่นริมเส้นที่กว้างขึ้น ก็เลยออกแบบมาเป็นแบบนี้ มันน่าเสียดายนะครับที่หลังจากที่เรายิงประตู 1-1 เรากลับมาเสียเพิ่มเร็วไปหน่อยทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยโมเมนตัมมันตกอยู่ฝั่งเราแล้วด้วยซ้ำ ประตู 2-1 ของเอลเช่เนี่ยทำร้ายเราได้มาก แต่ถึงอย่างนั้นพวกเราก็ยังสู้ต่อจนมาได้ประตู 2-2 แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะเอาชนะเกมนี้ได้ด้วยซ้ำ สิ่งที่ผมเสียดายที่สุดก็คือหลังจากที่เราตีเสมอ 1-1 ได้เนี่ยเราไม่สามารถทำเกมรุกได้มากเท่าที่ควร แล้วก็มาเสียประตู 2-1 เร็วเกินไป นะครับก็พูดเรื่องฟรานกาเซียแค่นิดเดียวแล้วหลังจากนั้นแกก็มาบรรยายว่ามันเกิดอะไรขึ้นในครึ่งหลังนะครับ คำถามต่อไป คุณมักจะพูดว่าคุณต้องการให้นักเตะทุกคนพร้อมเล่นเสมอ แต่วันนี้เนี่ยก็เป็นอีกวันที่วินิซิอุสจูเนียร์ออกสตาร์ทจากม้านั่งสำรองคุณกังวลไหมครับ ว่าพอไม่ได้ลงตัวจริงบ่อยๆเข้าเนี่ยฟอร์มของวีนี่จะหลุดออกไปอลองโซ่บอกว่าไม่นะครับเพราะว่าเราคุยกันแล้ววีนี่เขาเข้าใจบทบาทของตัวเองดีเราทำแบบนี้มาก่อนอย่างในเกมกับเกตาเฟ่ วีนี่เขาไม่ได้หลุดไปไหนหรอกเขาก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของทีมเหมือนเดิม แน่นอนว่าวันนี้ผลงานการแข่งขันมันไม่ได้ดีแต่ในสนามเนี่ยเราก็เห็นว่านักเตะทุกคนเนี่ยมีแรงกายแล้วก็แรงใจต่อสู้จนถึงนาทีสุดท้ายทั้งตัวจริงและตัวสำรอง นะครับ อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะ ว่าโอเคละ ลงมา วีนี่หมายถึงวีนี่นะครับหรือแม้กระทั่งตัวสำรองคนอื่น เช่นฟานกาเซียไม่ใช่เช่นกอนซาโลกาเซียเช่นเฟเดริโกวาเวเดเช่นคามาวิงกาเช่นบราฮิมดิอาสเนี่ย โอเคละ Impact ที่สร้างได้อาจจะต่างกันออกไปเนาะในแต่ละคนแต่ว่าทุกคนผมก็พูดได้ว่าเขาก็ตั้งใจมากๆนะครับคือถ้ามันเป็นเกมที่มาดริดเฮ้ยๆเนี่ยผมว่าแพ้นะไม่ 2-2 หรอก เพราะงั้นผมก็เห็นด้วยกับอลองโซ่นะว่านักเตะทุกคนทั้งตัวจริงสำรองเนี่ยก็ทุ่มเทแล้วล่ะ นะครับ มาที่คำถามสุดท้ายนะครับจากผลการแข่งขัน3เกมที่ผ่านมามีอะไรทำให้คุณกังวลมากที่สุดอลองโซ่บอกว่าผมวิเคราะห์เกมทุกเกมผมและทีมสตาฟโค้ชพยายามที่จะหาข้อสรุปเกี่ยวกับทุกๆเกมที่เราเล่นไป แล้วก็สื่อสารไปยังนักเตะไม่ว่าจะเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำได้ดีหรือสิ่งที่เราต้องพัฒนา อย่างที่ผมบอกไปสำหรับผมเกมวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเสียดายมากที่สุดเลยก็คือหลังจากที่เรายิง 1-1 ได้เนี่ยเราน่าจะฉวยโอกาสจากโมเมนตัมที่มันกำลังมาอยู่ฝั่งเราให้ได้มากกว่านี้ นะครับและนี่ก็คือ คำถามแล้วก็คำตอบทั้งหมด ของการให้สัมภาษณ์ของชาบี้วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่สั้นๆนะครับอารมณ์ชาบี้แกก็คงจะอยากจะกลับบ้านแล้วนะครับ <laughs> ไม่อยากจะเสวนาอะไรมากมายนะครับ ก็แฟนๆมาดริดคิดยังไงก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับพอใจกับ การตอบคำถามของอลองโซ่ไหมหรือว่าพอใจกับรูปเกมเมื่อคืนแค่ไหนก็บอกกันได้นะครับผมคิดว่า ผมพูดอย่างนี้นะผมคิดว่าเกมนัดที่มาดริดเสมอกับราโย 0-0 เนี่ยเกมนัดนั้นน่าวิพากษ์วิจารณ์มากกว่าเกมนัดนี้เกมนัดนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องชมทางเอลเช่มากเลย เพราะว่าใครจะไปคิดว่าเอลเช่ทำได้ดีขนาดนั้นใช่ไหมฮะ ส่วนมาดริด ก็แน่นอนละผลการแข่งขันเนาะ มันไม่ได้เป็นใจแต่ถามว่าตัวรูปเกม ผมคิดว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้น นะครับแต่ก็ไม่รู้สิแฟนมาดริดอาจจะมีมาตรฐานสูงกว่าผมซึ่งเป็นแฟนเอลเช่ก็ได้ <laughs> นะครับผมอ่ะโอเคครับทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้สั้นๆนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีกลางสัปดาห์นะครับบาร์ซ่าจะเตะก่อนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเจอกับเชลซีแล้วก็มาดริดจะไปเตะที่เอเธนนะครับเจอกับโอลิมเปียกอสโอเคเดี๋ยวกลับมาเจอกันในไลฟ์ดูบอลครับบ๊ายบาย